ใช่
เดี๋ยว อันนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
อันนี้กล้วยนะ
อันนี้หน้าอูโอเค
อันนี้เป็นบ้าน
ครับ
อู่จะประมาณนี้ไหม
อูใช่ใช่
ยาวกว้าง ขนาดนี้ใช่ไหม
ยาว40กว้าง20อูอ่ะ
เนี่ยตรงส่วนเนี้ยต้องเป็นห้องเก็บตังค์ ห้องเก็บตังค์อยู่นี่
อ๋อมุมนู้น
ผมไม่แหละ
อืม
เป๊ะ
ฮะ
เขาจะอยู่ตรงนี้
อะไรนะพี่ ฮะ
อารมณ์แบบน้อง ไอ้ยี่ต้องจบเพิ่มไหม
ต้องโถมลูกโถมไปให้หมดเลย
ไม่ใช่เลย
โถม โถมแล้วจะวาง
ออฟฟิศอยู่ตรงนี้เขาไปเอาจากไหนกันนะ
นู่นน่ะเอาในไทยอาจารย์ประมาณ17ไปกลับ ประมาณ20 กิโล15 16 17 กิโล
แถวเนี้ย อาณาเขตแถวเนี้ย
ตรงนี้ก็คือต้องเป็นออฟฟิศใช่ไหม
ออฟฟิศต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ออฟฟิศเก็บตังค์อยู่ด้านหลัง มั่นคง
คือหน้าอู่คือเข้าทางรถถูกต้องไหมอาจารย์
มีผนัง ใช่
เข้ามานี่
หน้าอู่ตรงไงก็ได้แต่ออฟฟิศถ้าได้ออฟฟิศแล้วอย่างอื่นไม่ได้ซีเรียสแล้ว
แต่ อ๋อได้เอาคือ
ที่เก็บตังค์ต้องมั่นคงก่อน
อ๋อครับอาจารย์
ออฟฟิศจะปกติจะมีนั่งกี่คนเคย